อ้าว วันนี้ช่างใหญ่จะมาตัดอีกแล้ว อีโต้ตัดมอเตอร์พัดลมไอน้ำนะคะ นั่น นี่ใช้อีโต้ตัดเลยนะคะ ไม่ห่วงวิชานะคะ ใครอยากใช้ก็เอาไปใช้นะคะ ช่างใหญ่นี่ตัดเลย นี่ใครอยากจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ห่วงวิชาหาร่อง
หาร่องบ้าน
ตรงๆ หาร่องบ้าน หาร่องโต๊ะ หาร่องบ้าน เอามาลงไป เอามาลงไปแบบนี้นะ
ถ้าไม่มีร่องลำบากหน่อยนะ
ถ้าไม่มีร่องก็ลำบากเลยนะ ไม่มีก็หาเอานะ นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะ นี่ต้องเจออีโต้ เพราะว่ามันไม่มีน็อตเนาะ มันมาทำมาแบบนี้ ก็ใช้อีโต้ตัดเลยจ้ะ ช่างใหญ่ก็ใช้ อีโต้ตัดมันออกมานะจ๊ะ นั่น เห็นไหม แงะแงะมัน ใช้อีโต้แงะแงะเอา นั่น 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 เสร็จ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ต้องไปหา ซื้อน็อตตัวน้อยๆมาใส่ให้ลูกค้านะจ๊ะนี่ ว่ามันไม่มีน็อตมาเนาะ ตัด อย่าตอกเพลินนะ เดี๋ยวมันจะไปทะลุใส่เหล็กขาด อย่าตอกเพลินนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะไปทะลุใส่ เหล็กขาดแล้วยุ่งเลยคราวนี้ ไม่รู้จะต่อแบบไหน ต่อไม่ได้นะ ไม่เหมือนมิซูนะ
มีรูอยู่มีรูอยู่
โอ้ อ๋อ นี่มีรูอยู่ ต่อได้ โอ้โห ยังใหม่อยู่เลย มันช็อตรอบไปซะแล้ว
เดี๋ยว จะอยู่ข้างบนเนี่ยกล่องมัน
กล่องมันอันนี้ มันยังช็อตอยู่เลย มันยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย มันช็อตไปซะแล้ว โอ้ ตอกแบบนี้นะ ตอกง่ายๆ ค่อยๆตอกนะจ๊ะ ไม่ต้องโหดร้ายนะจ๊ะ
หมุนไปเรื่อย
หมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องโหดร้ายนะจ๊ะ เคาะๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เวลาแกะออกก็สังเกตดูด้วยนะว่ามันตอกลงไปแค่ไหน แล้วก็ มันอยู่แค่ไหนนะคะ เวลาประกอบมันจะได้ง่ายนะคะ
มีบ่าอยู่นี่
อันนี้มันมีบ่ามันอยู่
มีบ่าทุกจุดเลย
มันมีบ่าอยู่นะคะ รุ่นนี้มีบ่า
ตอกลงไปถ้ามันชนบ่ามันก็หยุด
นี่เห็นไหม ตอกไป ชนบ่ามัน
มีอะไรนะ
เรียบร้อย
มีแหวนไฟเบอร์แดงอันหนึ่ง
ระวังหายด้วยนะคะเวลาแกะออก
ระวังพวก แหวนเหวิน
ลูกปงลูกปืน แกะออกระวังมันหายด้วยนะจ๊ะนี่เรียบร้อยแล้ว
ปืนหาย ระวังมันหาย เอา
ช่างใหญ่ตัดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ